สหรัฐและอังกฤษเตรียมที่จะยกระดับมาตรการคว่ำบาตรรัสเซียในกรณีที่เกี่ยวข้องกับยูเครนค่ะ ทำเนียบขาวเปิดเผยว่าสหรัฐอเมริกาได้ระบุตัวบุคคลใกล้ชิดรัฐบาลรัสเซียและมีบทบาทในการตัดสินใจเชิงนโยบายขณะที่รัฐมนตรีต่างประเทศอังกฤษชี้ว่าการผ่านร่างกฎหมายจะช่วยให้รัฐบาลอังกฤษมีอำนาจในการโจมตีบริษัทต่างๆที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลรัสเซียหลังจากสหรัฐและอังกฤษออกมาเตือนว่าจะดำเนินมาตรการคว่ำบาตรธุรกิจและคนใกล้ชิดของวลาดิเมียร์ปูตินประธานาธิบดีรัสเซียถ้ารัสเซียบุกยูเครน ความเคลื่อนไหวนี้มีขึ้นก่อนหน้าบอริส จอห์นสันนายกรัฐมนตรีอังกฤษจะเดินทางเยือนยูเครนเพื่อหารือกับวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ประธานาธิบดียูเครนในวันนี้โดยอังกฤษเรียกร้องให้ผู้นำรัสเซียถอนกำลังทหารที่ตั้งมั่นอยู่ในบริเวณพรมแดนยูเครนออกไป บอริส จอห์นสันนายกรัฐมนตรีอังกฤษกล่าวขอโทษต่อการจัดงานเลี้ยงสังสรรค์หลายครั้งในขณะที่ รัฐบาลประกาศใช้มาตรการควบคุมโค
Specific events in Sue Gray's report,
วิด -19 ขั้นสูงสุด
I, of course, accept
หลัง จากรายงานการสอบสวนโดยซูเกรเจ้าหน้าที่ระดับสูง
Sue Gray's general findings in
บ่งชี้ว่าการจัดกิจกรรมดังกล่าวถือเป็นความล้ม
and above all, her recommendation that we must learn from these events
เหลวอย่างร้ายแรงของผู้นำและผู้จัดทำรายงานฉบับนี้ระบุด้วยว่าการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปริมาณมากเกินไปในสถานที่ทำงานไม่อาจถือเป็นเรื่องเหมาะสมไม่ว่าจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาใดก็ตาม
and act.
สัตวแพทย์และเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญในกรุงลาปาสของโบลิเวีย พาตัวนกฟลามิงโกที่ชื่อว่าโคโรโคโรไปยังแหล่งน้ำซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของฝูงนกฟลามิงโกก่อนจะปล่อยให้ลองใช้ชีวิตตามธรรมชาติ การปล่อยนกฟลามิงโกคืนสู่ฝูงครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่นกตัวนี้บาดเจ็บมานานกว่า1 เดือนจากภาวะกระดูกขาหลุดทำให้สัตวแพทย์ต้องช่วยกันผ่าตัดให้แก่นกเพศผู้ตัวนี้พร้อมทั้งช่วยดูแลอย่างใกล้ชิดเพื่อฟื้นฟูร่างกายค่ะ